ไปไว้ตัวรถก็ถือมาเลย โอ้ย เขาขายแพร่ปกอยู่แล้ว
ไปหาเสี่ยวเนี่ยพุ่น
เออ
ไปหาเสี่ยว ย่างเราไปพักไว้นำในแม่เว้าในแม่ปากบ่มีบ่
จักสิให้เว้าจังได๋เว้ย
อยู่เว้านั่นแหละ
โอ้ นี่ครับนายแบบครับ จ้างมาจากอำนาจครับ
แม่นบ่ แต่งงานใหม่มีความรู้สึกจังได๋ก็บอก
โอ้ สวัสดีครับเพื่อน
นี่ครับ นายแบบครับนี่ครับ จ้างมาจากอำนาจตรงนี้เนี่ย
ครับผม
หากินมันมัน
แต่งงานใหม่จวดขนาดครับ ยังก็บอกไปต่อ
โอ้
โอ้ย ถ้าว่าบ่ดีปากันเบิดแล้ว
เออ เจ้าก็เน่าหลายเด้ มันเน่าเป็นก้อนอยู่ข้างลง
เจ้าของแหดี
โอ้
คนเขาเกี่ยวอะไร เดี๋ยวมันอยู่ในปากเขา
ยังหลักปาก
มันดีจังวะ
เคยเฮ็ด
3 นาทีได้เฮ้ย
ฮะ
มันจะมีเวลา มันเอาจัก 3 นาที
สายบัว
ผู้ใดอยากได้บัวก็มาเอาไปแกงเด้อครับเด้อ
ก้อยปลา
ผู้ใดอยากได้บัวก็มาไปแกงในป่าเด้อ
อันนี้เอาไปกับก้อยปลา
ของปลาก็ดี
เอาขึ้นจากหนองสายบัว
ขึ้นสามหัวมาเศร้าเลย
เอาออก
ดีๆ ใส่วาง
นี่แหละ
เจ้าหรือว่ายับลงมา
บ่มีแหยังมีแต่แหเอ็นได้
วางนั้นบ่หลาย บ่หลาย
ยังเรามา ยังเรามา
โอ้ย
มาหาหัวหน้าเสี่ยเขียวไปได้ เดี๋ยวสัมภาษณ์นำ
โอ้ จะเป็นยากนำแต่คลิปเว้ย
เดี๋ยวแขไปแต่งงานแต่งนี่นี่ แต่งงานใหม่มือกล้องเฮา
อ๋อ เพิ่นแต่งได้ เพิ่นแต่งงานใหม่น่ะ
โอ้ย คืออยู่ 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 เออ
สัมภาษณ์พ่อให้แม่มาปากันเนาะ
เออ เป็นตามาดูอยู่
ได้เที่ยวมาอยู่บ่
เออ เป็นตาเที่ยวมาดูอยู่
แต่ช่วงว่าได้มาบ่จากมา เอาขึ้นมาบ่จากเมื่อ โอ้ย เศร้า ได้บ่ พอ 3 โมง เอ้ย พอ 3 นาทีอยู่บ่เคย เอาประธานใหญ่เนี่ยนะ ให้เอาประธานใหญ่นะ เดี๋ยวพาเทกล้องมาได้แล้วเขาสิย่านเด้
อ๋อ นี่ครับพ่อใหญ่ครับ
ยกโป้ ยกโป้
โอ้ย มาเป็นประธานเปิดงานครับ
หันมา หันมา ที่เขาโตเร่งให้คนมาเลย 3 นาทีบ่
เดี๋ยวบ่เห็นละ ตาเหลียวบ่เห็นเลยนะ โอ้ ผู้พี่บ่ ใกล้แล้ว 2 นาทีกว่าแล้ว 2 นาทีกว่าแล้ว
เอาจักสามกว่าก็ได้ กดไปกัน สามกว่า เอาพี่ เอาพี่ ใส่พุ่น ไปเข้าไปกลางหนองพุ่น จะแตะ
กำลังมั่งเถอะ กำลังมั่งเถอะ
เอาตัวขึ้น เดี๋ยวมัน
เอาขึ้นเลย
โขนหนึ่งเราอยู่กลางหั่น เอาขึ้นเบิดรถไม้ แนวมาผู้เทียบ่ไม้
จำไว้เนี่ย
ถือเวียนไปเอาโลด
เดี๋ยวปลามันสิเต้น ว้าย งู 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 งู
งูแซง งูนี่ล่ะ